ในที่สุดก็มาถึงแล้ว คิดถึงลูกสาวคนสวยจะแย่อยู่แล้ว บ้านสะอาดเรียบร้อยดี เหมือนลูกๆจะยังไม่กลับมานะ ดีเลยล่ะ จะได้เซอร์ เฮ้ย อกอีแป้นจะแตก อ่ะ นี่มันตกขาวนี่นา
แม่มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย มาไม่บอกเลยนะแม่
นี่มันของใครคะลูก แม่สอนแล้วใช่ไหมเรื่องความสะอาด
ของหนูเอง หมากฝรั่งหรือเปล่าแม่
นี่มันเรียกว่าตกขาวหรือปูขาวเกิดจากของเหลวที่ไหลออกมาจากช่องคลอดของผู้หญิง ก็เลยเกิดการอับชื้นและกลิ่นแบบนี้ไงลูก
แม่ก็รู้ว่าหนูแพ้ง่าย หนูไม่รู้จะใช้อันไหนอ่ะ
แล้วทำไมไม่บอกแม่ล่ะลูก อ่ะ นี่ของแม่เอง Rael แผ่นอนามัยออร์แกนิกผลิตจาก cotton แท้100%ปลอดภัยหายห่วง อ่ะ แม่ให้ อ่ะ นี่ผ้าของลูกๆก็ไปซักกันเอาเอง แม่ไปละ
เอ้าเฮ้ย ไปไหนอ่ะ อย่าเพิ่งดิมาช่วยกันก่อนทำไมทุกคนทิ้งฉันไปหมดเลยเนี่ยคอยดูนะ เดี๋ยวจะใช้ Rael ทุกวันเลย
Hello Organic Care.
Dial.